โอเคค่ะ ก็เรามาต่อบรรยากาศตลาดนะคะ ก็จะขายพวกขนม นมเนย แล้วก็มีร้านพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าไอทีนะ คือตอนนี้ target ของเราคือเราจะเดินไปที่ร้านขายเสื้อหม้อห้อม เพราะว่าเพื่อนของเราเพื่อนแป้งต้องการจะซื้อเสื้อหม้อห้อมเป็นเหมือนเป็น souvenir ให้ตัวเองจะให้แฟนด้วย
สวีวันไส้อั่ว
ไส้อั่วปิ้งสดๆย่าง หอม smoke ไส้อั่ว เนี่ยน้ำที่เขาชงเก็บไป นะคะซอยนี้แหละค่ะ เดินเข้าเลย เสื้อที่เราจะมาร้านกาญจนานะคะมาดูว่าเสื้อหม้อห้อมจะน่ารักไหม เป็นยังไงคะ คือต้องการจะซื้อกี่ตัวดีคะ
อุ้ยร้านใหญ่นะ
อ๋อร้านนี้
เอาตัวเดียวก็พอแล้วค่ะ
ตัวเดียวก็พอเอามาดูกันเลย
ใช่ค่ะ
ถึงยังอะ
ไม่เห็นเหมือนงอฮอมเลย
อันนี้ใช่ร้านนี้ไหม กาญจนา
ไม่ได้นะ
ก็เดินเข้าไปก่อนอาจจะไม่ใช่ร้านนี้ ดากอนช็อปยังไม่ใช่นะคะ เราต้องการชื่อร้านที่เราจะเข้าคือกาญจนา เดี๋ยวเราดูชื่อร้านกันก่อน เจอหรือยัง มีไหม โอ้ มีเสื้อแบบเสื้อนักเรียนเสื้อเด็ก
ร้านอื่นก็ได้แต่เสื้อมอฮอมอะ
เสื้อไทย ชุดไทยเด็ก ชุดแบบเสื้อโรงเรียนไทย ชุดครู อาจารย์ที่ต้องใส่ชุดไทย
ถ้าตอนเช้าคงคึกคักน่าดูเลย
ตอนเช้าเหรอ พรุ่งนี้เช้าเราจะแวะมาไหมล่ะ
เออ
หรือยังไง
ถ้าทันก็ได้
ร้านกาญจนาอยู่ไหนนะ
อืมเขาขาย
ว่าหนึ่ง สองพี่น้อง หูอยู่ลึกนะ แต่เนี่ยน่าจะใกล้ถึงแล้วแกข้างหน้าเห็นแบบแบบเห็นสีน้ำเงิน
เออ ใช่ฉันก็ว่า เหรอ
น่าจะเป็นเสื้อหม้อห้อมที่เราตามหาหรือเปล่า
แกใส่ตายาวดีนะ
ขวามือนี้ไหม ลองดูสิ นี่ไงกาญจนา ซ้ายมือเนี่ย ชื่อร้านกาญจนา
ไหน
ซ้ายมือเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่ไงถึงแล้ว สวัสดีค่ะ เสื้อหม้อห้อมมีประมาณไหนบ้างอะคะ
เสื้อหม้อห้อมค่ะ
ใส่สบาย
อยู่ตรงไหนละจ๊ะ
เอาไว้เลยค่ะลูกค้า
ๆอ่ะเรามาดูกันเถอะ
ใช่
เสื้อหม้อห้อมนะคะอ่า
เดี๋ยวได้ ด้านในก็มีอีกนะคะ
อ๋อ
นี่ไง
มีด้านใน
อ๋อเป็นเสื้อมอฮอม
ลายสวยอยู่นะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบเข้ารูป
อ๋อค่ะ
ใช่แต่อันนี้จะเป็นทรงผู้ชายผู้หญิงด้านในก็มีนะคะแขนสาม
อ๋ออันนี้มี
อ่
ส่วน
กางกางเกงด้วยไหมเหรอจ๊ะ
า
มีมีค่ะ
มีกางเกงเข้าชุดกันเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้เสื้อตัวละร้อยเก้าเก้าหรือว่าชุดละร้อยเก้าเก้า
เสื้อหม้อห้อม
อ่าเสื้ออย่างเดียวค่ะลูกค้าใช่ค่ะ
เสื้ออย่างเดียว
อืม เนี่ยค่ะ เสื้อมีลายดังๆ ก็มีเยอะนะ
อืมใส่สบายสบาย
อันนี้มีชุดนักเรียนก็มีนะ เนี่ยถ้าใครอยากจะได้เสื้อหม้อห้อมร้อยเก้าเก้านะคะ
ชุดนักเรียน
ตามมาได้ที่ร้าน
ใช่ค่ะด้านในเลย
กาญจนาชาดิกนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ ห้า สาม หก ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ สอง นะคะ อ่ะ เราไปดูดิว่าข้างในเป็นยังไง คือจริงๆชุดก็สวยนะ มีชุดไทยแบบ ชุดไทยแบบใส่ไปโรงเรียนเวลาเป็นครูใช่ไหมคะ ทุกวันศุกร์อาจจะมีแบบ อาจจะมีเหมือนกับว่าให้ร่วมกันแต่งกายชุดไทย แล้วก็สามารถใส่ได้นะวันศุกร์อะ
เนาะ
ใช่ไหม
อืมแต่ฉันแบบ
ถ้าโรงเรียนใดมี
ฉันชอบแบบไม่มีอะไรแบบที่ไม่มี
ชุดไทยได้